อ่าสวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้พามาเปิดราคางัวงามคอกเสี่ยรินนะครับนะฮะ ปกติว่าคอยเปิดนะครับนะอารมณ์ศิลปินนะครับเสี่ยรินนะครับนะฮะอารมณ์ศิลปินนะครับ นี่เลยครับนะสิงหานะครับนะตัวนี้บอกเลยนะเป็นแม่ของเกาเฟยนะครับนะฮะ ให้ลูกมานี่ลูกตัวแรกนะหูยาวกากซากนะยาวแบบเวอร์วังอลังการนะครับนะผสมกับมาริโออันนี้ก็ ผสมไว้แล้วครับนะครับพี่ลินผสมตัวไหนไปครับตัวเนี้ย
ผมมาริโอครับ
ผสมมาริโอเลยครับนะฮะ
ผมไปสามวันที่แล้ว
ผสมไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับนะฮะนี่ครับนะฮะสิงหานะครับนะฮะเบิ้งลำโตครับนะฮะ นี่เลยนะครับนะฮะลินสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เปิดราคาเลย
ครับ เปิดราคาครับวันนี้อารมณ์ศิลปิน
นะครับ วันนี้อารมณ์ศิลปินเปิดเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับ เอาเปิดราคาที่จะได้กันเลยครับช่วง
ครับ
ช่วงก่อนนั้นราคามันก็แบบหนึ่งทีนี้ก็เพิ่งผสมไปเมื่อสามวันที่แล้ว
ครับ
นะผมใส่มาริโอไปนะใส่ไปกับมือ
อันนี้คือออกมาคือเป็นน้องเกาเฟยเลยถ้าออกมา
นะครับ แล้วก็เฟยนะครับนั้นหูเวอร์วังอลังการนะครับ
เกาเฟยนี่หูแบบ
ครับ
เสียดายเสียดายเนาะนะโดนนะตัวใหญ่
ก็ก็ประเทศไทยก็เขาก็ตัวหนึ่งนะทีนี้
นะครับ
เกาเฟยคล้ายๆกันเหมือนกับโดนวัวใหญ่ชน
ครับ
นะครับก็ปกติดีทุกอย่างนะครับอายุก็อายุเยอะพอกันละ
ครับ
หย่านมได้แล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้แม่นะครับถามกันมาเยอะนะครับยังไงผมก็ไม่เปิด
ครับ
แต่วันนี้นะครับเปิดนิดนึงอารมณ์ศิลปินถ้าสนใจก็ได้ถ้า
ราคาว่ามาเลยครับ
ราคาก็เปิดเอาแบบได้กันเลยนะครับ
ครับ
นะไม่ต้องอะไรมากไม่ได้เปิดเว่อร์เพื่อเปิดต่อ
ได้กันเลย ครับ
นะครับตัวนี้เปิดสามสิบห้า
เปิดสามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบห้าหมื่น
มีเบอร์โทรไหมครับ
นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
แปดเจ็ดหก
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับมาอ่านี่เลยนะครับนะฮะผู้ใดมักนะครับแบบหูยาวกากซากนะครับนะฮะ
นะครับ
ตัวนี้เลยครับนะฮะสิงหานะครับนะฮะ เบิ้งหูครับนะฮะให้เบิ้งครับตัวนี้นะครับ โอ้ใบทั้งกว้างทั้งไงครับพี่น้องครับนะฮะลำโตยาวปานรถไฟครับนะฮะ นะลำโตยาวปานรถไฟนะครับแล้วก็
ตัวนี้เป็นวัวสาวลูกหนึ่งนะลูกลูกสองคาท้อง
ลูกอะไรนะฮะ
ลูกได้ลูกหนึ่งตัวละถ้าตัวนี้ก็คือลูกที่สองคาท้อง
ผสมไว้
ผสมไว้มาริโอครับผสมไว้สามวันนะครับย้ำมาสามวัน
มาริโอไว้
นะครับ
น้ำเชื้อก็โดนละหมื่นแล้วตอนนี้
เชื้อโดสมีผมละขายหมื่นคนเดียวนอกนั้นก็ขายหมื่นห้าสองหมื่นเลย
นะฮะ
นะครับ
เบิ้งครับพี่น้องครับนะให้เบิ้งครับให้เบิ้งใบนะครับให้เบิ้งก้านโตนะครับชัดๆนะครับ นะครับคนนะพี่น้องครับลำโตยาวปานรถไฟครับนะฮะ
ตูดใหญ่มันตูดขึ้นมาผู้ว่า
ใหญ่มากนะฮะ ข้อนี้นะครับนะฮะประเภทหูเนี่ยสุดๆละนะครับนะฮะ
ถ้าหูไม่ยาวจริงมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ฮะ
สุดๆละ นะฮะ
ก็คือถ้าหูไม่ยาวจริงไม่สามารถมาขี้ใส่คอกที่นี่ได้ นะครับ
ครับแล้วก็นาโนนี้จะ
นะครับ นาโนก็ได
ครับ
้
เท่าไหร่แล้วฮะเดี๋ยว
เก้าเดือนเมื่อวันที่สามสิบกันยา
นะครับนะฮะ
วันนี้ได้เก้าเดือนสองวันแล้ว
นะครับตัวนี้ฮะ
เก้าเดือนสองวันแล้วนมเริ่มลงแล้วเส้นเลือดมาแล้วรังนมเริ่มขยายแล้ว
ครับ
คอยรุดกันนะฮะ
กำหนดคลอดเมื่อไหร่ครับ
กำหนดคลอดก็ท้องแล้วก็ท้องอยู่เก้าเดือนกับยี่สิบสามวัน นะถ้ากำหนดคลอดจริงก็จะอยู่ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองพฤศจิกา
ตัวนี้ถ้าคลอดมาขายไหมฮะถ้าเป็นตัวเมีย
ถ้าเป็นตัวเมียขายถ้าเป็นตัวผู้ผมไม่ขายครับ
ถ้าเป็นตัวเมียขายเลย
ตัวเมียขายแม่ลูกเลย
ขายแม่ลูกเลย
ครับเป็นตัวเมีย
ราคาว่ากันตามความ
ใช่จะหูยาว
งาม
ขนาดไหนผมก็ขายถ้าเป็นตัวเมียแต่ถ้าเป็นตัวผู้ขอไว้ครับ
ถ้าเป็นข้าวก่อนออกมายังไงนะฮะ
เป็นตัวผู้ครับออกมานะครับออกมาคือวัวผมปกติ
ครับ
เกือบทุกแม่ออกมานะครับออกแม่หูยาวยังไงออกมาก็ถ้าวัดเอาแบบมาตรฐานเลย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ลำเอียงยัดเข้าไปใต้หูนะครับยัดเข้าไปใต้หูเนี่ย
ครับ
วัดเข้าไปยังไงก็สามสิบเจ็ดเซนโดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้สามสิบเจ็ดเซนแต่สำหรับแม่นี้นะวัดวัดยังไงมันก็ได้สี่สิบห้าเซน
อืม
นะครับผมก็ไม่เคยเห็นว่าวัวแรกคลอดเกิดใหม่ๆมันจะได้สี่สิบห้าเซน นะครับตัวนี้มันสุดๆจริงๆนะครับ
นะครับขอดูหูครับ
ทุกทุกตัวสามสิบเจ็ดนะย้ำมาสามสิบเจ็ดวัวผมนะลูกของหยาดฟ้าว่าหูยาวๆก็สามสิบเจ็ดเซน
อืม
ตัวไหนก็สามสิบเจ็ดเซนประมาณนี้นะครับคิงพาวเวอร์ก็สามสิบเจ็ดเซน
ครับ อืม
นะครับสำหรับลูกตัวนี้สี่สิบห้าเซนแต่นี้เขาเกิดมาเนี่ยเราเราไม่เห็นนะน้องพอดีหมอเอกเกลาแล้วอีกน้องน้องอีกคนหนึ่งมาก็มาเห็นวัวเบ่งก็ถ่ายคลิปไว้เอาไปให้ลูกพี่ดูตั้งสามทุ่ม
ครับ อืม อืม ครับ
ลูกพี่ดูแล้วส่งต่อให้ผมบอกโอ้โหตายแล้ววัวมันมัน มันมันข้ามแตกแล้วมันกำลังเบ่ง
ครับ
มาดูอีกทีสามทุ่มเอ้ยกับสี่ทุ่มลูกกองเอาเนาะอยู่พื้นละ
อ๋อ
นะครับมันก็เลยไม่สมบูรณ์ไม่รู้ไปโดนเหยียบหรือมันสำลักน้ำค่ำหรือเปล่านะ
ไม่สมบูรณ์ ครับ
นะครับมันกองอยู่พื้นแล้วนะครับ
ขอดูหูแม่หน่อยครับนะ
อ่าได้ครับ
มันลูกหูยาวนี่แม่หูขนาดไหนขอดูหน่อย
ขอดูหูหน่อยดูหูหน่อย นี่ครับ
ป๊าด
นะครับหูยาวกว่าตัวนี้ก็มีแค่มาริโอครับในช่วงนั้น
ครับ
นะครับ นี่ครับ ยาวเป็นแขนนี้ครับ นะครับบัวโบทหูยาวสุดๆก็ตัวนี้นะครับ
ครับ เบิ่งพี่น้องครับนะหูยาวกากซากครับตัวนี้นะฮะ นะนะเบิ่งครับนะหูยาวกากซากตัวนี้ เบิ่งครับ
วัวพวกนี้คือวัวที่เขาไม่ให้ร้องขายนะครับเป็นวัวที่
ไปอะไรไปง้อไปง้อซื้อ
ไปขอซื้อ ทุกตัวนะครับวัวเนี่ย
<laughs> ไปง้อซื้อ
ทุกตัวไปขอซื้อทุกตัว
ครับง้อซื้อเออ
นะครับ ไม่มีใครร้องขายสักตัวที่ผมมีอยู่คอกนี้นะครับไม่ได้ร้องขายเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
ครับ นะ ครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูสองตัวนั้น
ไปขอซื้อหมดเลย อ่าได้ได้ได้
นะครับ อ่านี่พี่น้องครับสามแสนห้าตัวนี้ถ้าเป็นลูกตัวแม่ขายแน่นอนนะครับนะ
ถ้ามีตังค์ก็ไม่ขายนะตอนนี้หิว
ขายแม่ลูกพร้อม ตอนนี้หิวอารมณ์ศิลปิน
ถ้ามีตังค์ก็ไม่ขายนะมันหิว
ป๊าดโทษตัวนี้ไหม ตัวนี้ ปาดวาด
นะครับอันนี้ดี ดีใจลอยคอยแฟนอยู่
ครับนะฮะประเทศใบนะฮะ ผมบอกเลยตัวนี้นะหูยาวกากซาก เบิ่งก่อนพี่น้องครับ ทั้งกว้างทั้งยาวครับตัวนี้นะฮะนะทั้งกว้างทั้งยาวครับนะฮะหูยาวกากซากตัวนี้นะ นี่นะฮะ ดาวช่อง Tong Biotec นะตัวนี้นะฮะ นี่เลยนะครับนะฮะ ใหญ่มากนะฮะกระบาลเนี่ยสุดยอดนะฮะหนาตึกนะครับ โอ้นะฮะ น้องช่อนะพี่ลีนะขอดูหูนะน้องช่อ
ดูหูนะ มา ดูหูไม่ยากเรื่องหู เรื่องหูวางใจผมได้ฮะ
ไว้ใจได้กระบาลเป็นไงบ้างครับตัวนี้อย่าลูบมาก
เรื่อง เนี่ย คมกริบครับ
ผมกริบ
เรื่องหูไว้ใจได้
<laughs> ตัวนี้
คนตามกลางบานไปก้อย
นะสุด มีอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะฮะ
นู่น
วีซ่า
วีซ่าไปดูครับ
มานะฮะ
วีซ่าอยู่นู่นเลย
นี่ขายขายวันนี้
ครับ
มาขาย
อันนี้สายไข่เอาตังค์ครับ
วันนี้สายขายเอาตังค์นะฮะ ขายเอาตังค์วันนี้นะนานๆเนี่ยเปิดทีนะ นะฮะคอกนี้ไม่ได้มีขายบ่อยๆ แล้วแต่อารมณ์ศิลปินนะครับพี่น้องซื้อทันก็ทันซื้อไม่ทันก็ไม่ขาย
ปกติไม่ได้เปิดนะ
<laughs> ไม่ค่อยเปิด
ครับปกติผมไม่ได้เปิดนะผมเลี้ยงไว้ดูเล่น
ครับนะฮะเรื่องไม่ดูเล่นนะครับ
นี่ครับรถถังฝั่งทนครับ
โอ้หนาตึกนะครับนะฮะ
ตัวนี้ก็ผสมในวันเดียวกันกับ สิงหาครับ วางฮอร์โมนครับวางฮอร์โมนผสมไป
ตัวนี้นี่แบบนะฮะกระบาลนี่สุดยอดนะพี่เนาะ
ตัวนี้ เรื่องกระบาลเนี่ยเรื่องใบหูไปความกว้างใบหูนะ
นะ ครับนะ
แต่ตัวนี้ผมใส่ปลาเกลียวไปนะ
นี่ใส่ปลาเกียวเลยครับ
ครับใส่ปลาเกลียวไป
เบอร์พี่น้องครับนะฮะสีดีครับนะฮะกระบาลบนดี
แต่ถ้า
นะครับใบกว้างทรงดีนะครับนะฮะ
แต่ถ้าจะเอา
ใบกว้างทรงดี
วัวอินโดบราซิลไปประกวดแข่งกับบาร์มันแนะนำตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมดูเนื้อหนังป๊อตัวหนังย่นเลยพี่น้องครับนะ
ดูหนังก็ย่นนะ กระบาลครับพ่อพันธุ์ครับ
กระบาลนี่นะประเภทว่าเอาหมอหนึ่งไปตั้งเลย เอาขวดน้ำตั้งได้ครับตัวนี้นะครับนะ เอานะเอาขวดน้ำตั้งก่อนได้เลยนะกระบาลมันนะสุดยอดนะครับ นี่ผสมปลาเกียวไปนะเอาไปลุ้นได้เลยนะครับนะที่จุดจุดจุดนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับนะเป็นลูกยอดฮิตนะ
ครับ
lumpy skin นะครับ นะ
ตัวนี้เป็นวัวสาวลูกหนึ่งนะครับลูกสอง
ครับ
ขาท้องถ้าเกิดติดนะถ้าเกิดติด
ครับ อืม
ก็ ลูกตัวแรกก็ชื่อเมษาหรือน้องโมเดอร์นา
นะขายไปแล้วให้พี่น้อย
ขายขายไปละขายพี่น้อยปากช่องไปละลูกเขา
นะฮะ ครับ
ที่ว่าออกมาหูกำกำ
ครับ
ลูกตัวนี้หูกำเป็นบ้องเลยตัวนี้
ครับ เออปลินตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดเป็นอารมณ์ศิลปินฮะ
ครับอันนี้เลย
เอาแบบเสียวๆเลย
ครับ
เปิดยี่สิบสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นบาท
ครับ
อ๋อตัวแม่บอกขนาดนี้พี่น้องครับนะสองแสนนะครับดังคมจิบกระบาลนะลาเลิ้งแข็งแรงนะครับนะ
นั่นล่าเริงขนาดนี้
เบิ้งครับนะ หางนี่เป็นลันๆเลยครับโอ้ล่าเริงเนี่ย นะเบิ้งใบฮะใบนี่กว้างฮะประเภทใบนี่กว้างฮะ
ใบใบกว้างครับเป็นบัวใบ ใบใหญ่
ด่างคมกริบนะครับนะ สวัสดีครับ นะฮะ นะฮะโอเคนะครับนะฮะพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะผู้ใดสนใจโทรหาพิลินนะครับนะช้าอดนะครับบอกเลยนะครับช้าอดนะครับนะช้าอด ช้าอดนะครับนะ นะโทรหาพิลินนะครับนะฮะ บอกเลย ไอ้ หมอเอกไปไหนครับ สวัสดีครับ นี่เลยนะครับนะฮะตะละโตนะฮะนะสุดยอดนะครับนะฮะ สายหูอินดูบาซินนะครับสายหูอินดูบาซิน อ๋อเธอน้องชอบนะพี่น้องมันใหญ่มันสูงนะครับนะเบิ่งกระบาลนะครับนะ เบิ่งกระบาลครับนะ เบิ่งความกว้างครับ
แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่เป็นตัวนี้ลำปีไม่เป็น
นะ โอ้ไทยนะ นะเบิ่งกระบาลสุดยอดเลย สุดยอด นี่พี่น้องครับนะฮะสามแสนหาว่ามาเลย นะขายแน่นอนนะครับนะ เฉพาะต่อช่วงนี้นะครับนะบ่ได้เปิดขายดูนะครับ เบิ้งเบิ้งให้ตัวนี้นะครับ สุดๆนะครับนะน้องช่อนะครับ โอเคพี่น้องครับนะผู้ใดสนใจนะครับกิ้งกลางหาพี่ลิ้นนะครับนะฮะ โทรหาพี่ลิ้นได้เลยนะครับช้าอดนะครับนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะช่อง Tong Biotec นะฮะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคพี่ลินครับมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ป่ะ
ก็ไม่มีครับก็ช่วงนี้นะครับช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ
ครับ ครับ
ก็รักษาสุขภาพทั้งคนทั้งวัวด้วยครับ
ครับ
ช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนฤดูนะครับมันอากาศจะเปลี่ยนแปลงนะวัวอาจจะเป็นไข้สามวัน
ครับ
นะครับได้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสำหรับวัคซีนก็มีฉีดนะครับไข้สามวันก็
ครับ
ก็ค้นหาดูเองนะครับ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะถ้าไข้สามวันนั้นแนะนำชื่อวัคซีนเลยนะครับวัคซีนไอ้ Cattle Master Four นะครับมีขายอยู่ที่สระบุรี
ครับ ครับ
ครับผมไม่มีส่วนได้เสียนะที่สระบุรีมวกเหล็กฉีดเป็นวัคซีนฉีดไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด
ครับ
กระดิ่งงุ้งยิ่งยิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิป ใหม่ๆต่อๆไป
ครับ
นะครับสำหรับช่องของ Tong Biotec นะครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องช่อและทุกๆตัวนะครับทั้งหมอต้องและผม
ครับ
นะขอลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ